มีกิจกรรมอาสาสมัครการอ่านคำสระอัว
ทำแบบนี้ก็
อาสาสมัครของเราวันนี้ได้แก่ น้องข้าวโอ๊ต น้องมิลิน และน้องไอด้าปรบมือให้เพื่อนๆหน่อยค่ะ ค่ะ ทีนี้เราจะมาเริ่มอ่านผสมคำสระอัวกัน อ่าเริ่มค่ะข้าวโอ๊ต
นี่คือสระอัว
ผม เอากอไก่ไปใส่
อ่านว่ากออัวกัว นี่คือสระอัว
เอาหอหีบไปใส่
อ่านว่าหออัวหัว นี่คือสระอัว
เอาตอเต่าไปใส่
อ่านว่าตออัวตัว นี่คือสระอัว
เอาวอแหวนไปใส่
อ่านว่าวออัววัว นี่คือสระอัว
เอาบอใบไม้มาใส่
อ่านว่าบออัวบัว นี่คือสระอัว
เอาทอทหารมาใส่
อ่านว่าทออัวทัว
อ่า เก่งมากเลยค่ะปรบมือให้เพื่อนๆหน่อย เก่งมากค่ะ